สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนนี่ครับผมอยู่ใน นะครับแปลงชะอมนะครับเล็กๆหลังบ้านนะครับประมาณ 5-6 ต้น นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาตัดแต่ง นะครับชะอมนะครับทำสาวชะอม นะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดนะครับให้เราได้กินบ่อยๆ นะครับก็ไม่ยากครับวิธีการทำก็ นะครับตัดแต่งกิ่งเขาที่เขาแตกมานะครับตัดออกเลยครับนี่เห็นไหมครับผมก็ตัดออกอย่างนี้แหละนะครับ ตัดนะครับพวกกิ่งที่เขาแตกมานะครับถ้ามียอดเราก็ นะครับเก็บเอาไว้ไปกิน นะครับตัดแต่งบ่อยๆนะครับประมาณ1เดือนครั้ง2เดือนครั้ง นะครับแต่ว่าผมจะทำ2เดือน นะครับแล้วค่อยทำครั้งหนึ่ง นะครับเราก็จะได้ต้นชะอมนะครับที่อายุยืน นะครับนี่ตัดแต่งบ่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะแตกมาใหม่ได้ยอดเยอะแยะเลยครับนี่ นะครับปลูกเองทานเอง นะครับปลูกได้ขยายเป็นนะครับง่ายๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ นะครับที่เราต้องรู้นะครับถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับทราบแล้วนะครับก็ดี นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบ นะครับก็นี่ครับรับชมเอาไว้นะครับแชร์เทคนิคแชร์ความรู้ประสบการณ์ด้วยกัน อ้าวกรรไกรติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ตัดเรื่อยๆนะครับผมก็ตัดทำเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับช่วงเย็นๆเนาะ นะครับนี่ตัดแต่งกิ่ง นะครับกิ่งชะอม นะครับชะอมก็มีประโยชน์นะครับถึงว่ามันจะขมหน่อยอะไรหน่อย นะครับแต่ว่าประโยชน์ก็เยอะนะครับ ใส่ไข่เจียวอร่อยมากเลยเนี่ยชะอมนะครับ นี่ครับตัดแต่งแบบนี้แหละนะครับเรื่อยๆนะครับทีละนิดทีละหน่อย นะครับนี่ ตัดเลยครับพวกกิ่งอย่างนี้นะครับตัดออกให้หมดเลย นะครับบางคนเขาปลูกแบบไม่ตัดแต่งไม่อะไรเลยนะมันจะทำให้ นะครับต้นชะอมสูงเกินไป นะครับถ้าสูงเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะกิ่งมันจะแก่ นะครับพอกิ่งแก่แล้วมันก็จะเริ่ม นะครับหมดอายุแล้วมันก็จะกิ่งมันจะผุผมเคยนะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนาน นะครับมีกิ่งที่ผุเลยนะครับนี่พวกใบพวกก้านพวกอะไรตัดให้หมดเลยนะครับตัดจนไม่ให้เหลือเลย นะครับนี่ผมก็ตัดออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับตัดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าหากท่านใด นะครับมีเทคนิคประสบการณ์อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ นี่ครับผม นี่ตัดเลยครับนี่ นะครับเพื่อนๆนะครับเนาะครับง่ายๆ นะครับพอเราตัดเข้าไปเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยใส่อะไรบำรุงก็แตกยอก ถาขออภัยนะครับอาจจะติดสำเนียงสุรินทร์หน่อย นะครับเดี๋ยวเขาก็แตกยอดมาใหม่ นะครับตัดแต่งกิ่งเสร็จก็เอาปุ๋ยมาอัดเลย นะครับพวกกิ่งพวกก้านอะไรที่เราตัดก็ นะครับไว้ตามโคนต้นนี่แหละนะครับให้รักษาความชื้น นะครับหญ้าจะได้ไม่งอกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตัดแต่งกิ่งเลยนะครับขอตัวไปทำให้เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับตัดให้สั้นแบบนี้แหละ นะครับเห็นไหมครับนี่ผมจะตัด นะครับหมดทั้งต้นเลย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่นี่เห็นไหมครับนี่มียอดแล้ว นี่ครับเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่นะครับ เนี่ยเราตัดแต่งทำสาวเขานะครับบ่อยๆ นะครับ1 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งนะครับผมทำ2 เดือนครั้งนะ นี่ครับเดี๋ยวเขาก็แตกยอดมาใหม่ นะครับไม่ต้องไว้ชะอมสูงเกินไปนะครับให้พอดีกับที่เราเก็บได้ นะครับ ส่วนใบชะอมที่ตัดเหรอนี่ครับ ก็ไว้ตามพื้นอย่างนี้แหละนะครับรักษาความชื้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้น นะครับนี่ นะครับตัดแต่งอย่างนี้เลยจนไม่เหลือใบนะครับผมทำอย่างนี้แหละนะครับเราก็จะได้มี นะครับชะอมกินบ่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นการตัดแต่งทำสาวเขานะครับนี่ และพวกกิ่งชะอม นะครับกิ่งอย่างเงี้ย นะครับตัดนี่ประมาณ1 คืบปักทิ่มดินเลยครับปักชำติดนะครับขยายพันธุ์ง่ายนะครับนี่ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะครับพวกเรานี่ครับ วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับมา ตัดแต่งกิ่งชะอมนะครับนี่ได้ชะอมประมาณกำหนึ่ง นะครับที่ตัดแต่งกิ่งไปนี่ครับได้ไข่เจียวชะอม1 จานเลยนะครับ นี่ครับผมนะครับปลูกผักทานเองนะครับปลอดภัย นะครับเพราะ ว่าเราก็รู้ว่าเราดูแลยังไงนะครับไม่ต้อง นะครับจำเป็นไปซื้อเขานี่ครับ ได้แล้วครับชะอมนะครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณ นะครับเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักช่องทำอาหาร นะครับและช่องทุกช่อง นะครับที่มารับชมคลิปของผมด้วยนะครับมีสาระ มีประโยชน์มีความรู้ทุกช่องเลยนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ